สวัสดีนะครับคุณกำลังรับชมคุณบุ๊ก Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม No More Room in Hell นะครับ วันนี้ขออนุญาตเอาปืนก่อนนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรก็คือเราจะมาเล่นNo More Room in Hell ขอโทษที่ไม่ได้อัดนานนะครับ เพิ่งอัดไปเมื่อวานเอง โอเคผมขออนุญาตสำรวจห้องบ้าๆก่อน เฮ้ย ฮะ <coughs> เย่ได้ปืนไปแล้ว มาครับ ก็คือภารกิจ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ wave 1 wave 2 wave 3 wave 4นะครับ นะ นี่ปืนเลยวะ ปืนที่มี2นัดใช่ไหม ก็ไม่ได้พูดดังนะครับ ขออภัย ผมนี่ไม่ค่อยชอบเป็นคนชอบพูดดังนะครับ โอเค เราไปจัดการตัวข้างนอกก่อนดีกล้วยกล้วย มึงมาจัดการตรงนี้ก็เถอะ เฮ้ย มันไม่ตายวะ งัด ใส่ งงนะครับ มันไม่ตาย โอ้ นานมาก เอาเริ่มใหม่ จะเลอะเลย เช่นแมน ไปเอาของ เฮ้ย นี่ไง ปืนขวาน แค่นี้ก็พอแล้วครับ เราได้ของมาสมควรแล้ว แต่ไม่มีช็อตกัน ผมเก็บยาไว้รักษามั่งนะฮะ อันไหนนะ ผมเริ่มแยกแยะกระสุนได้แล้วนะครับ โอเค เว็บเริ่มแล้ว เราก็ลุย ซึ่งผมได้แต่ปืนนี้นะครับ เว็บหนึ่งเริ่มแล้ว มี50ตัว อุ้ย ได้ปืนโหดมาด้วย ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายครับ อีกนี่ก็ยังไม่ตายยัง ไปปะวะ เฉียเอ้ย ฟาด ก็แม่งจะตาย
Four loads remaining.
ผัก เก็บ พิงผมนี่น้อยนะเพื่อขออภัยมันไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ยเหนื่อย มา โอ้เพียบเลย ฆ่าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เอ้ยแย่แล้ว โหมันเดินช้ามาก ได้ข่าวว่าแมปนี้ผมไม่ได้อัดให้ใครดูนะครับ มาอัดให้กันเลย ยังไม่ได้อัดให้ใครดูอ่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บอาวุธนะครับ เสี่ยงต่อการไปหยิบอยู่โอ้โห แย่มีทหาร ชิบหายแล้ว เอ้าไม่โดนไอ้แก่นี่เลยคิวหมด เดี๋ยวผมไปเอาของในนี้ หวังว่าคงไม่มีซอมบี้นะ เปิดไม่ได้ โอ้ ผมไม่เล่น sniper นะครับ อันนี้ทิ้ง เอาเก็บไม่ได้ แต่เลยแล้วครับ อะไรแรงกว่าวะ ยังไม่รู้เลยอะ แต่อันนี้ผม อันนี้ออกครับผมเล่นไอ้นี่แทน อุ้ยเพียบเลย นี่เป็นอะไรที่เกรียนมาก เหลือแค่หนึ่งตัว ในนี้มีไหมอุ๊ย อ้าว อ้าว <coughs> แมปเปลี่ยนนะครับแมปเปลี่ยนมันเป็นบั๊กนะครับ เป็นอะไรที่ what the fuck มาก เริ่มแล้ว เฮ้ย ปัญญาอ่อนว่ะ shit man กินยาเอายามาให้กูใช้ซะ เก็บไปเถอะครับที่จริงมันยังไม่เริ่มเลยนะ เฮ้ยเนี่ย damage โคตรแรงจำได้ ผมไม่เล่นไม้นะครับ เอาไว้เก็บปืนดีกว่า นี่ยังไม่เริ่มเลยนะเนี่ย <coughs> อุ๊ยได้ไงว่าแหละ โอ้มาเกิดนี่ ไอตรงนี้อาวุธไม่ดีครับ เฮ้ยบังนะโอ้โหมันที่เดิมเลย มันจะได้ยาก่อนใครนะครับ นี่คือข้อดี โอเค ต้องรีบเอาของนะครับเอาปืนนะ แย่ละการปืนอะปืนนั่นอะลูกโม่อะ ลูกโม่นี่ปะ ได้ละ ของเริ่มน้อยแล้วเหลือแค่ยาใส่ เขียว โอเคขออภัย โอเค ลุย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  เราต้องรีบไปข้างนอก ก็คือปิดเสียงนะครับต้องขออภัย เพราะว่ามันจะได้ยินชัดกว่า นะ ผมจัดการตรงนี้ละกันนะปึ้ง ยิง ยิง เอาหลังอีก เอา ตายหมด
I got 4 loads left.
ปืนเนี้ยมันทำ double kill ได้ โอเคครับ เฮ้ยตรงนั้นเพียบเลย
5 loads remaining.
ไม่โดนไม่โดน
5 loads remaining.
ไปไปไป โอเคคิวหมด เหลือข้างในนะครับ
I got 5 loads left.
ถ้าเป็นข้างในที่ผมขอใช้ปืนนี้นะครับ ผมถนัด ไอ้เหี้ยที่เหลือไปไหนหมดแล้วเนี่ย
I got 1 magazine left.
ผมชอบปืนนี้มัน reload เร็วนะ บางคนมันคิดว่าเหมือนกันนะครับ
I have enough loads.
ทำไมมันอึดจังวะ มันคิว
I got 1 mag left.
โอเค เหลือแค่หนึ่งตัว
I got 2 mags remaining.
อุ๊ยกระตุก มันน่าอยู่ในนี้นะผมว่า นั่นไง ร้อย
I got 2 magazines left.
โอเครีบไปเอาลูกโม่
Plenty of loads here.
ไปหวังว่าอันนี้จะมีทหารนะฮะ เฮ้ยมันเยอะอ๋อทำไมมันน้อยพูดผิด ปึ้งอ่ะ ต้องรีบจัดการตัวอื่นนะครับ วันที่ทหารมันจะมายิงเรา ไปไกลๆดิขอร้อง เอานัดเดียวก็ตายแล้วนี่หว่า โอ้ยหนาจัง
5 loads remaining.
เนาะไอสัตว์ ต่อยหน้าแม่งเลย อุ๊ยอุ๊ยนี่เร็ว อันนี้เร็วนะ เฮ้ยชุบ ชุบ
4 loads remaining.
อยากเล่นขวานนั่นแหละ ไม่เล่นดีกว่า เดินเหมือนคนบ้าว่าไหม เดินเหมือนคนบ้าเลยซอมบี้ กระสุนหมด โหลดอุ้ยแย่แล้ว คนอื่นไปไหนหมดอะ
4 loads remaining.
แย่ดิ คนอื่นไปไหนหมดแล้วอะ ต้องรีบวิ่งไปแล้วมันรีโหลดทำไมแค่นัดเดียว
I got 5 loads left.
ไม่ โอเคตรงนั้นเพียบเลย ถ้าเป็นเว็บ3นี่มันจะมีตัววิ่งเร็วไม่เอาเลย ไอ้ทหารมันก็กากนี่ นี่เลือดเลือดเลือด หมดแล้วกระสุน เยี่ยมผมได้ระดับหนึ่งการฆ่า เนี่ยเหลือสุดท้ายก็ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ผมเอาหมดเลยนะเนี่ย เอาโดนแดกแล้วมึง จบ พิงเยอะมากอะผมอะ แบบเยอะมากอะ วีกระสุนเยอะสุดว่ะ แย่แล้วครับ อันตรายแล้ว เฮ้ยเว็บ3มันมีตัววิ่งเร็วอะผมไม่ชอบอะ ผมว่าไปอยู่กับคนอื่นจะเหมาะที่สุดนะครับ นั่นไง นั่นไงนั่นไงตัววิ่งเร็วมาแล้วอันตราย อุ้ยอู้ คุณ ไป ด้วย เพียบแดะบิน เชี่ยของหายโอ้ดีมาก็ได้มาให้กูตบ ก่อนเร็ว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  ของหาย โอ้ของตก ไปไกลๆหน้าเลย ไฟฉายหายครับ เฮ้ย โอ้โหติดพิษ ไป ติดเชื้อแล้วครับในตอนนี้ อุ้ย แย่แล้ว ติดเชื้อฮะ เอาใครวะ ไป แย่ละกินยาแตกยากัน โอ้ เย็ดแหมม ลงไปนอนกับพื้นไป เชี่ยแดกยากัน อันนี้ยาแก้พิษเลยนะเนี่ย แดก ขอบคุณ มันช่วยได้เยอะ แต่ผมไม่มีไฟฉายทำไงดี ผมไม่มีไฟฉายครับ ได้ดับเป็นคิวไม่ได้ ยี่ผมไม่มีไฟฉายแหละตรงนี้ เอา กระสุนหมด โอ้อันตรายอ่ะ
I got 4 loads left.
เล็งดีๆจะโดนหัว โอ้ไม่โดนเลยรู้สึก ไม่โดนเลยด้วยซ้ำ เว็บ4จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมนี่ไงได้ละ
I got 4 loads left.
ตรงนั้นเพียบเลยครับ อ้าวแล้วคนอื่นล่ะมานี่
I got 5 loads left.
What the fuck ระเบิดได้เลยอ่ะ อยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้ามันพูดมันมีเยอะ
Magazine left.
รัวอย่างนี้ไปเลยมั่วๆนั่น
I got one
ได้รางวัล achievement เลย อือหืออันตราย ของตัวสุดท้าย
remaining.
โอ้
I got 2 magazines remaining.
ผมไม่ไหวครับต้องไปหลบก่อนเลย หาเพื่อนต้องเจอครับหนีแล้วเด้อ มันเยอะเกินไปอ่ะผมไม่ได้จริงๆอะครับ โอ้ยช่วงนี้เสียงแหบเป็นไรก็ไม่รู้ เว็บสตาร์ท คนอื่นไปไหนอ่ะโหแม่งอยู่ในนี้กันหมดเฮ้ย shotgun ทิ้งลูกโม่ทิ้งแม่งเลยอุ้ย เอา ขอไปขอปืนเว้ย ขอ ไอ้ห่ำจะตาม เวแล้ว จัดการให้กูด้วย กูจะขอบคุณมาก ปืนนี้ครับ ดีนะเนี่ยปืนเนี้ย เชียเพียบเลย
I got two magazines
มาดิ ไปออก shotgun เร็ว shotgun ยิงเร็วฮะ
I got two magazines remaining. I got two mags remaining.
มันไปไกลๆหน้ากูดิไอ้เนี่ย ไม่ชอบมัน
I got three magazines remaining.
มันกวนตีนนะครับ รู้เลยมันเล่นกวนตีนอะ แบบมันขวางทางคนอื่นอะ รู้สึกว่าไอ้นี่มันแย่กว่าไอ้ปืนนั้นอีก
Magazines left.
โอ้ยไปไกลๆหน้ากูเลย อย่าแล้วกระตุกอะไรเนี่ยไปไกลๆกูจะเอาปืนคืนมา ปืน นี่ไง ใช้ไอ้นี่กับลูกโม่ หนาด เอ้ยติดเชื้อ แย่แล้วครับ เฮ้ย เอาผ้าพันแผลมาบังสิ คุณผู้ชม ผมติดเชื้อ ไอ้นี่มันยาแก้พิษ มันไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลยเดี๋ยวก็คงต้องแดกครับ เฮ้ยคุณผู้ชมผมติดเชื้อ ภาพเบลอแล้วครับ น่าไม่ช่วยเชี่ยอะไรเลย สัตว์ แย่แล้วไปไกลๆนะกู กระสุนไม่เสือกหมดด้วยยาก็หมด เวรกรรมชะใดแล้วเนี่ย
Loads remaining.
แย่แล้วผมต้องรีบไปหลบก่อนที่คนจะไม่มีใครเอาของมาครับ เหลือไปแล้วไปไกลๆเลย เฮ้ย แย่แล้ว ผมจะตายแล้วครับ ของจะหมดแล้วเนี่ย
Five loads remaining.
อุ้ย เฮ้ยมือแล้ว ยา ไหมยาหมดเกลี้ยงไอ้ห่า โอ๊ยจำไว้ผมจะมาหลบห้องนี้นะของเต็ม ผมต้องรีบฆ่าตัวตาย อย่าพึ่ง กด K นะเพื่อฆ่าตัวตาย ยิงแหละตายฆ่าตัวตาย เอ้า โอ้ เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายห้องไหนนะ นี่ก็ไม่ใช่ ห้องนี้แหละ ถ้าติดเชื้ออีกแล้วก็นี่ยุ่งครับ ฆ่าตัวตายนัดเดียวนี่ตายเลยแล้วพี่กัดนี่ไม่เป็นไรครับอนาถมาก เฮ้ยปืนอะไรวะ โอ้โหปืนนี้ครับโหดนะเว้ย ไม่เดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่ดีกว่า
I got two mags remaining.
ดูนะครับมีคนไหม มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับ
I got two mags left.
เพื่อนพวกนายจะตายแล้วนี่นะ
They're coming! Somebody help me!
ไอ้นี่ติดเชื้อเหรอ เฮ้ยยา ไอ้นิดยา อ้าวแล้วกูทิ้งปืนทำไมเนี่ย เฮ้ยผมทิ้งปืนไปป่ะวะ เชียร์ที่ยิง แล้วมึงอะ
I got one magazine left.
โอ้เนี่ยปืนผม ปืนผมว่าผมต้องการปืน โอ้ย นั่นไงไม่ได้ทั้งปืนเลย เว้ยแล้วครับ เนี่ยเกมมันชอบบั๊กตรงเนี้ยอ้าวได้ไปละ แต่ต้องเสียปืนนั้นไป ผมไปข้างนอกก่อนละเด้อ
I got one magazine remaining.
ทำเฮียมาเลยมาเลย ตรงนี้หมดแล้วอุ๊ยเป็นเหล็ก ไม่รู้อะ หืมจริงทำไม เฮียตรวจเดี๋ยวไม่มีอะไรไปเลย ตาดำตาดำตาดำโอ้ what the fuck say โอ้แม่งอยู่ตรงนั้นนะ ตั้ง11ตัว This way ครับ เหนื่อยโคตรเหนื่อย นั่นไงตรงนั้นกัน โอ้ อย่ามาผลักกูดิ ลองมาใช้การจิ้มดู จิ้ม เอ้ยจิ้มที่ตาย <laughs> ไปเอ้ยจิ้มที่ตายเลย อุ้ยโหดเลย เหลือไปปืนลูกโม่มา2กระบอก เป็นเชล จิ้มดีกว่า เล่นจิ้มเล่นจิ้ม เล่นจิ้มไม่ได้ ต้องจิ้มมึง เอ้ายึดเป็ด ใส่ผ้าพันแผลดีกว่า ยัดใส่อ่ะ ไม่ได้ใส่ถุง เฮ้ยเบผ้าเจอว่าต้องมีตัววิ่งเร็วไอ้ห่า อู้โอ้นั่นมันคน นั่นไง กูไม่ชอบมึงไปจากที่นี่
I got 2 loads left.
ดูดิ อุ๊ยมี ยิง ขาด โอเคนั่นก็ตายตัววิ่งเร็วหมดแล้วครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
2 loads left.
ไป สัตว์จิ้มหน้าที ไอ้ สัตว์แล้ว โอ้โดนแดกเลย โดนแดกไปทำโกโก้นะครับ ซอมบี้จะเอาโกโก้ไปทำไอ้เหี้ย
2 loads remaining.
ไม่ภาพมันเหมือนเบลอๆคงคิดไปเองอะ จบ จึบ จึบจึบ
I got 3 loads left.
เอาตายแล้วอะไรวะ อึบ อึบ เอ้ยเกือบกระสุนหมด จิ้มหน้ามันไง ว้า <laughs> จิ้มที่ตายอีกแล้วนะครับ อ้าว102นะครับไปข้างในกัน ข้างในมีตัวเหี้ยไหม ไป ข้างในมีตัวเหี้ยอะไรไหม โอ้โอ้โอ้ น่าจะมีมหาศาล เยอะมาก เฮ้ยมีเด็กดอกด้วยว่ะ
I got 1 magazine remaining.
มีเด็กดอกด้วยว่ะลืมไปเลย
I got 1 mag remaining.
114ครับ โอ้มหาศาลมหาแดกขี้เลย magazine จะหมดแล้วด้วย วิ
I got one mag left.
เว็บคอมพีโอเคนะครับ คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วผมได้ top kill อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือเกมนี้คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอีกนะ คงไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ จะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ คงงั้นแล้วนะ5เว็บก็จบนะครับ โอเค ก็ฝืนเวลาสักนิดนึง
I got one magazine remaining.
บาย ครับผม โอ้เซิร์ฟนี้ไม่มีใครเลย โอเค ผมไปเล่นทีมประเทศละเด้อบาย